ตอนนี้เราก็มาถึง อะไรลูก เขาวงกต ดูนะเราจะออกมาได้หรือเปล่า เป็นเกณฑ์เอาตัวรอดเอาละเข้ามาเลย
เจ้าหญิงสโนไวท์กันนะ
เอาละครับ ทางมันแคบมากเลยดูสิ เดินรอน้องด้วยเดินรอน้องด้วยเดี๋ยวหลงทางนะไปไม่ถูกนะ โอ้มันมีทางหลายทางเลยใช่ไหม อ๋อทางตัน อันนี้ไปไม่ได้นะนี่คือทางตันนะ ดูสิโอ้ ทางมันมีหลายทางมากเลยให้เราเดินมองไม่เห็นเลย เหมือนในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนี่มาตรงนี้ เดี๋ยวรอแม่ด้วยรอน้องด้วยเร็ว ไหนไปทางไหนพาพ่อไปนะ ถ้าพาผิดเราซวยเลยนะ
จ๊ะเอ๋
ใช่ไหมทางนั้นใช่ไหม โอ้ยพ่อรู้สึกว่ามันซับซ้อนเหลือเกินลูก ไหนมาถูกทางหรือยัง โอ้มาโผล่อาณาจักรตรงนี้แล้ว ว้าวรอก่อนรอก่อน รอน้องด้วยรอน้องด้วย มันเป็นเหมือนกำแพงต้นไม้เลยนี่ลูกดูสิ ซับซ้อนมากเลย เป็นกำแพงต้นไม้นี่ลูกเพราะว่า เอาทางตัน
ไหน ทางตันตรงไหน
ใช่ไหม
อ้าวใช่เหรอเลี้ยวซ้ายลงไปดูสิ
เราหลงทางแล้วมั้ง เหรอ แน่ใจนะพาพ่อมาถูกไม่หลงนะ ไม่งั้นเราติดอยู่ในเขาวงกตกลับบ้านไม่ได้เลยนะลูก เป็นต้นไม้กำแพงต้นไม้เลยเนาะ เพราะว่ามันลึกลับมากเลยอะลูก ใช่ไหม พ่อยังไม่ใช่ทางออกถ้าทางออกต้องเป็นถนนใหญ่สิอันนี้เรามาอีกที่หนึ่งแล้วเนี่ยเห็นไหม ต้นสีทองเลยนี่ เจอหรือยัง โอ้ยทำไมทางมันช่างแคบเหลือเกินแน่ใจนะว่าถูกทางลูก
จะกลับไปที่เดิมหรือเปล่าเนี่ย
ถูกทางไหม ใช่ไหม พาพ่อหลงไม่ได้นะ ฮะ ใช่จริงหรือเปล่า รอน้องด้วย รอน้องด้วยเดี๋ยวน้องหลงทาง
มาคะอย่าพึ่ง
โอ้ย หลายแยกเหลือเกิน
ไหน เย
ใช่ไหม
้
เย้ เราปลอดภัยแล้ว เออ
อย่าลืมติดตามเอลซ่ากับมาร์คัสด้วยนะ บ๊ายบาย
สโนไวท์ไปแล้ว
อืม โอ้ยมันซับซ้อนมากเลยลูก